ยังไม่หมดนะครับ ยังมีในส่วนของใต้เบาะนะครับ ที่ไว้สำหรับเก็บแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเก็บของนะครับ อยู่ตรงไหน เดี๋ยวน้องแมนพาไปดูครับ
ก็ในส่วนของเบาะด้านหน้านะครับ สามารถเปิดขึ้นมาได้แบบนี้เลยนะครับผม เปิดเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมีแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับผม
ส่วนในการของใส่แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็สามารถที่จะชาร์จไฟนะครับ จะอยู่ทางด้านหลังนะครับ ข้างๆกุญแจนะครับลูกค้านะครับ สามารถเอาปลั๊กไฟที่เราแถมไปให้กับตัวรถนะครับ มาเสียบแล้วก็ชาร์จกับไฟบ้านได้เลยนะครับ ต่อมาครับในส่วนของที่เก็บของทางด้านหลังนะครับ เปิดยังไงเอ่ยเดี๋ยวให้น้องแมนเปิดให้ดูครับ
ก็ในส่วนของที่เก็บของด้านหลังนะครับผมก็จะมีช่องเสียบกุญแจตรงนี้นะครับ ให้เราเอากุญแจมาไขก่อนนะครับ แล้วก็ ยกตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็จะมีที่เก็บของด้านหลังกว้างๆแบบนี้เลยนะครับผม ก็วิธีการใช้ปุ่มถอยหลังนะครับผมก็ถ้ากดปุ่มถอยหลังปุ๊บก็จะมีเสียงเตือนแบบนี้นะครับ ก็คืออยู่ในโหมดถอยหลังอยู่นะครับ แล้วก็บิดได้เลย มันก็จะถอยแบบนี้